กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 25 มกราคม 2568 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 0 และรอง 1 นะคะ งวดที่แล้วเด่น 0 ที่แอดให้ไป อันนี้ก็เข้านอยเฉพาะกิจ 2 ตัวล่าง 08 นะ แล้วก็เข้านอยพิเศษ 2 ตัวบน 06 และ 2 ตัวล่าง 00 นะคะ และเลขเด่น 0 ก็ยังเข้านอยปกติ 2 ตัวบน 50 นะ แล้วก็ 2 ตัวล่าง 08 นะคะ สรุปเด่น 0 ที่แอดให้เป็นแนวทางงวดที่แล้วเข้าทั้งหมด 3 นอยนะคะ FC เข้าทั้งบนและล่างของนอยพิเศษ แล้วก็เข้าทั้งบนและล่างของนอยปกตินะคะ ในส่วนของเลขเด่น 0 นะ แต่ว่าเลขรองหลุดนะคะ ไม่เข้าเลยสำหรับเลขรอง 1 ที่แอดให้เมื่องวดที่แล้ว FC ท่านใดที่เป็นสายรูดหรือสายวิ่ง แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กลุ่มเลขเจาะงวดที่แล้วก็หลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ แต่ก็คงจะหลุดได้ไม่นานนะ ก็อย่างที่แอดเคยบอกเสมอนะคะว่า ตัวเลขก็ต้องมีเข้าบ้าง มีหลุดบ้างนะคะ แต่ยังไงก็จะพยายามปรับปรุงในส่วนของการวิเคราะห์ เพื่อที่ตัวเลขในส่วนของตัวเจาะจะกลับมาเดินดีอีกครั้งนะ ยังไงช่วงนี้ FC ก็เน้นในส่วนของตัววิ่งหรือว่าตัวรูดกันไปก่อนนะคะ เพราะโอกาสถูกมันก็น่าจะมีมากกว่านะ ก็ช่วงนี้เอาแค่พอสนุกสนานหอมปากหอมคอพอเนาะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ระวังสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้แอดก็เอาอีกแล้วกลับมาเป็นอีกแล้ว เริ่มไม่ค่อยจะ ปกตินะคะ เสียงอาจจะขาดขาดหายหายไปบ้างนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไง FC คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ยังไงฝากดูคลิปดูโฆษณาให้แอดด้วยนะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ FC โอเคค่ะ เรามาลุ้นกันใหม่นะสำหรับแนวทางของหวยฮานอย งวดนี้นะคะว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 25 มกราคม 2568 เลขเด่นวันนี้ เด่น 2 รอง 5 ตัวเจาะ 1 0 1 2 1 5 2 0 2 2 2 5 2 6 4 5 4 6 และ 6 5 ชุด 3 ตัว 0 1 2 1 4 5 1 1 5 และ 2 2 6 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ